20 Fact About NITMX ที่ทุกคนรู้แล้วต้องว้าว
เมื่อก่อนบริษัทเราคือ ATM Pool บริษัทที่พัฒนาระบบการถอนเงินและโอนเงินผ่านตู้ ATM ข้ามธนาคาร ก่อนจะเปลี่ยนมาเป็น National ITMX
บริษัทเราถือเป็นกระดูกสันหลังของการเงินไทย เพราะเราทำหน้าที่เป็น Payment Infrastructure ของประเทศครับ
พวกเราเป็นผู้ดูแลและพัฒนาระบบพร้อมเพย์ที่คนไทยใช้กันทั้งประเทศ
พวกเราทำระบบ QR Code สำหรับร้านค้าที่ชาวต่างชาติสามารถมาสแกนในไทยได้ด้วยนะตั้ง 8 ประเทศ
นี่เลยค่ะ NITMX ทำระบบให้ทุกคนสามารถกดเงินโดยไม่ใช้บัตรที่ตู้ ATM ต่างธนาคาร ไม่ต้องเดินตามหาตู้ ATM ให้เมื่อยอีกต่อไปค่ะ
พวกเราให้บริการพร้อมเพย์ PayNow ให้สามารถโอนเงินระหว่างประเทศไทยและสิงคโปร์ได้แบบเรียลไทม์คู่แรกของโลกเลยนะ
ที่นี่เรามีสวัสดิการ Flexible Food สั่งอาหารผ่าน Grab ฟรี 100 บาท ทุกวันอังคารและพฤหัส ร้านไหนอร่อย เราเก็บหมด
ที่ NITMX ของเรานะคะ มีสวัสดิการ Flexible Benefit ตั้ง10,000 บาทแน่ได้ทั้งชุดกีฬา อุปกรณ์กีฬา รองเท้ากีฬานะคะ แล้วก็คอร์สฟิตเนสออกกำลังกายค่ะ
ที่ NITMX เรามีสวัสดิการจะตัดแว่นหรือทำฟันปีละ 3,000 บาท คือดีเกิน
ที่นี่เรามีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ สามารถเลือกสะสมได้ตั้งแต่ 5-15%
วันไหนเบื่อเบื่อเครียดๆมาเล่นโต๊ะพูลที่ห้องอาหารหายเครียดแถมได้เพื่อนใหม่
ที่ NITMX เรามีห้องประชุมเพียบ
และมี Co-working Space จะยกโน้ตบุ๊กไปทำงานที่ไหนก็ได้ มีวิวให้มองเพลินๆด้วย
ทำงานที่นี่มี Flexible Time สามารถเลือกเวลาทำงานได้ตามไลฟ์สไตล์
ที่ NITMX ของเรามีการจัดอบรมพัฒนาความรู้ทั้ง Hard Skill และ Soft Skill ตลอดทั้งเดือนไม่เคยขาดเลยค่ะ
ที่นี่ทำงานแบบไฮบริดได้ work from home ไม่ต้องฝ่ารถติด แถมได้กอดลูกๆให้ใจฟูอีกด้วย
ทำงานที่นี่เขามีประกันกลุ่ม ถึงจะเจ็บป่วยเล็กน้อย <coughs> หรือนอนโรงพยาบาลก็สามารถเบิกประกันได้ค่ะ
อยากเรียนอะไรเสริมความรู้ด้านไหน ขอให้บอก NITMX เสริมให้เรียนแบบไม่มีกั๊ก
ที่นี่เรามีห้องฟิตเนส ว่างตอนไหนมาเติมกล้ามได้ทุกวัน
ที่ NITMX เรามีโยคะฟรีให้เล่นทุกวันพฤหัส ถือคติโตไปไม่ปวดหลังค่ะ
ที่ NITMX เราไม่ได้แค่พัฒนาระบบการชำระเงิน แต่ที่นี่คือ community พัฒนาคนเก่ง ให้เก่งรอบด้าน และเติบโตไปพร้อมๆกันค่ะ